ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ต้องสู้มากกว่านี้
จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 20 เดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะแป๊บๆหนึ่งก็ เกือบจะสิ้นเดือนอีกแล้ว นะเดือนสิงหาคม ก็กำลังใกล้จะหมดไป เดี๋ยวก็ถึงเดือนใหม่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ออกพรรษา ก็สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามเหตุตามปัจจัย ญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ นะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามเหตุตามปัจจัย อาตมาภาพเองก็มีโอกาสทำหน้าที่ ในแบบที่ตนเองพอจะทำได้ นะ ก็ถือว่าทำหน้าที่กันต่อไป แม้ญาติโยมทั้งหลายก็เช่นกัน นะเราเป็นชาวพุทธ นะเป็นพุทธศาสนิกชน ก็ทำหน้าที่ ของความเป็นพุทธศาสนิกชนต่อไป นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสนาอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ย เรื่องของศาสนาก็เป็นข่าวคราวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้มองเห็น ตลอดทั้งปีแหละโยม นะดังที่บอก เรื่องศาสนาเนี่ยปีนี้ให้ตลอดทั้งปี ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ เพราะว่าตราบใดที่ ยังเป็นสมมุติสงฆ์ ก็อาจจะมีความผิดพลาดแล้วก็พลั้งเผลอได้โยม ความผิดพลาดความพลั้งเผลอ จริงๆอาตมามองว่ามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าในขณะที่เป็นพระสงฆ์ บางครั้งเนี่ยมันก็ควรจะ ต้องเฝ้าระวังให้มากตระหนักให้มาก เพื่อให้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นน้อยที่สุดถึงขั้นไม่เกิดเลย แต่เมื่อใดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ ถือว่าแต่ละรูปแต่ละท่าน ก็ได้รับวิบากที่แตกต่างกันไป นะ เราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแหละโยม แม้กระทั่งพระหนุ่มเณรน้อยที่ ยังสามารถดำรงสมณเพศได้ ก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของ อดีตของใครหลายๆคนนั่นแหละเพื่อ มิให้ตนเองประพฤติผิดพลาด เช่นนั้น ดังนั้นเนี่ยถือว่าเราก็ได้เรียนรู้เอา นะต่อหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ปรับคุณภาพจิตของตัวท่านทั้งหลายเอง นะส่วนท่านจะทำอย่างไรจะรู้สึกอย่างไร จะศรัทธาตกหรือไม่นั่นก็เป็นความรู้สึกของตัวท่านทั้งหลายเองเอาที่ท่านสะดวกแล้วกันเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าข่าวพระมีทุกวันนะโยม ช่วงนี้นะเพราะว่าสื่อสนใจ นะฆราวาสญาติโยมสนใจ ก็จะติดตามมันก็จะหา ข่าวอย่างเงี้ยมาเกิดขึ้น ไม่รู้ข่าวเก่ามั่งใหม่มั่ง นะภาพบางภาพเป็น AI บ้างก็สลับกันอยู่อย่างนั้นแหละ นะเอาก็ว่ากันไป ทีนี้มาคติธรรมซะหน่อยแล้วกันยามเช้าๆนะเรื่องของคติธรรมที่จะหยิบยกขึ้นให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง นะเขาบอกว่ามีภพมีพรากมีจากมีลาเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคน ฝึกให้ชินวันหนึ่งมันจะวนมาหาเราอย่างแน่นอนเขาว่างั้น นี่คือพื้นฐานความเป็นปกติโยม เขาบอกมีภพมีพรากมีจากมีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้น กับเราทุกคน ฝึกให้ชินวันหนึ่งมันจะวนมาหาเราอย่างแน่นอน เนี่ยพูดถึงคำว่ามีภพมีพรากมีจากมีลา นะบางคนก็ เคยเจอประสบการณ์เหล่านี้มาแล้ว เคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้ว เอาจริงที่จะเปรียบเทียบแม้กระทั่งข่าวพระที่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโยม มีภพมีพรากมีจากมีลา นะเพราะว่าถ้าท่านผิดท่านก็อยู่ไม่ได้ถ้าท่านไม่ผิดท่านก็ไปต่อได้ มันก็อยู่ที่ว่าผิดหรือไม่ผิด แต่ถามว่าในขณะที่มันจะผิดหรือไม่ผิดอย่างไรก็ตามใจเราเองก็ต้องรักษาเหมือนเดิมโยม ถามว่าบางคนท้อไหมบางคนรู้สึกแย่ไหม อาตมาว่าโอกาสคนที่จะรู้สึกแย่จริงๆอ่ะก็คงไม่เท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่ก็คือตามกระแส อย่างตัวอาตมาภาพเองถามว่าทำบุญกับที่นี่ไหมก็ทำนะ มีโอกาสก็ร่วมบุญ นะ ถามว่าเมื่อก่อนเคยนำผ้าป่าไปทอดในนามของกองทุนออมบุญวรบาทเนี่ย ไปเป็นรถบัสเลยนะเอาโยมไปอ่ะ ไปทำบุญที่นี่ โยม นี่ยังเคยตั้งใจไว้ว่าจะไปอีกเนี่ยแต่ยังไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่ง ถามว่ารู้สึกเสียใจไหมรู้สึกเสียดายไหม ถ้าสมมุติว่าท่านผิด ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายโยม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจด้วย ท่านจะผิดหรือถูกก็ตามก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเสียใจ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนั้นเนี่ยเราตั้งกุศลจิตไว้ดีแล้ว แล้วเราก็เต็มใจ ตั้งใจอย่างเต็มที่ถือว่าสิ่งที่เราทำมันสำเร็จผลไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้นไปแล้ว ส่วนมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นอะไรมันจะเกิดขึ้น ต่อให้เราทอดผ้าป่าในวันนั้นด้วยความตั้งใจด้วยความสุจริตใจแล้ว นะปัจจัยที่เราถวายให้วัดจะไปอยู่ตรงไหนยังไงอาตมาก็ไม่ได้สนใจจริงๆนะเอาจริงๆตัวเองเป็นคนแบบนั้นจริงๆ คืออะไรที่ตั้งใจทำแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ เหมือนในอดีตเนี่ยโยม อดีตอาตมาเมื่อปี2 ปี 3 ปีที่แล้วมันจำไม่ได้แล้ว ปรากฏว่าโยมคนหนึ่ง มันมีช่วงเวลาหนึ่ง น่าจะเคยเล่าให้โยมฟังแล้วแต่ทบทวนอีกทีหนึ่ง โยมบ้านหลังหนึ่งเขาอาศัยที่รถไฟ อยู่เนาะอยู่เป็นที่ของที่รถไฟให้อยู่อาศัยได้ ปรากฏว่าวันหนึ่ง ลมแรงบ้านพัง ต้นไม้ล้มทับบ้านเรียกว่าพังทั้งหลังนั่นแหละโยมคืออยู่อาศัยไม่ได้ พออยู่อาศัยไม่ได้วันหนึ่งเรารู้ว่าเขาอยู่อาศัยไม่ได้บ้านเขาพัง เพราะต้นไม้เนี่ยต้นใหญ่ล้มทับบ้านพังหมดเลย ก็เลยตัดสินใจว่าสงสารก็เลยไปช่วยทำบ้านให้เขา โดยความที่ผู้อาศัยก็เป็นช่างด้วยโยม เลยบอกให้เขาว่าเขียนแบบบ้านเลยอยากได้แบบไหนยังไง ที่ไม่มากเกินไป หมดไปประมาณสัก 70,000 กว่าบาทมั้ง โยม หมดไปประมาณ 70,000 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดในตอนนั้นนะ เราบอกว่าอยากได้แบบไหนก็ คิดเลยเขียนออกมาเลยร่างออกมาเลยแล้วก็เดี๋ยวช่วยกันทำ ตอนนั้นหมดไป 70,000 80,000 ประมาณนี้จำไม่ได้แล้วนานแล้ว ก็มอบบ้านให้เขาเสร็จสรรพเรียบร้อยโดยที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะ ไม่รู้ว่าได้รู้เลยว่าเขาเป็นใครอย่างไรมีอุปนิสัยอย่างไรไม่รู้เลยรู้แต่ว่าวันนั้นเขาเดือดร้อน เขาลำบาก นะเขาเดือดร้อนเขาลำบากแล้วเราอยากจะช่วยเขารู้แค่นั้น ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณสัก ไม่ถึงปีมั้ง เขารื้อบ้านบางส่วน ที่เป็นเพิงเขาต่อเพิงออกมาจากบ้านเขาเนี่ยขาย เพราะเป็นไม้แปรอย่างดีเป็นสังกะสีอย่างดีเลย เขารื้อขาย ถามว่าอาตมารู้ไหมตอนหลังอาตมารู้ นะ อาตมารู้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จนวันหนึ่งมีคนมาบอกอาตมา บอกว่ารู้ไหมว่าบ้านที่ทำให้เนี่ย เขารื้อขายไปแล้วบางส่วนนะส่วนที่อยู่อาศัยก็ยังอยู่ ส่วนที่ขายได้ก็รื้อขาย อาตมาก็บอกว่าทราบแล้ว แล้วก็ทราบนานแล้ว โยมท่านนั้นบอกโยมก็รู้นานแล้ว แต่ไม่อยากบอกพระอาจารย์กลัวว่าพระอาจารย์จะเสียใจ นี่เขาบอกว่า กลัวอาตมาจะเสียใจเพราะอาตมาไปสร้างบ้านให้ แล้วเขารื้อบางส่วนที่เป็นเพิงต่อออกจากตัวบ้านเนี่ยขาย กลัวว่าอาตมาจะเสียใจ อาตมาก็เลยบอกว่าอาตมาไม่เสียใจหรอก เพราะสิ่งที่อาตมาทำมันสมบูรณ์แบบไปนานแล้ว เราตั้งใจทำบ้านให้เขาเราก็ทำแล้วแล้วก็ยกให้เขาไปแล้ว แล้วมันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้ว ส่วนเขาจะทำอะไรอย่างไร มันก็เป็นเรื่องของเขา เพราะมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา 100% เราทำให้เขาเราสุขใจตั้งแต่วันนั้นที่มอบให้เขามันก็คือจบ สิ้นสุดหน้าที่ของเราวันนั้นแล้ว หลังจากนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่เป็นหน้าที่ของเขา ที่จะดูแลรักษาหรืออะไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้ว หน้าที่ของเราสิ้นสุดลง เราทำหน้าที่ของเราจบหมดแล้ว อาตมาก็บอกเนี่ย แต่เชื่อไหมว่าใครหลายคนไม่เชื่อว่าอาตมาไม่ทุกข์เลย แล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจอะไรด้วย ไม่ได้รู้สึกจริงๆนะ แต่บางคนไม่เชื่อบอกว่าไปทำให้เขา ลื้อขายแบบนั้นก็ต้องรู้สึกเสียใจบ้างแหละ เสียใจบ้าอะไรบ้านเขา แล้วตอนที่ทำอ่ะ เขาก็ไม่ได้ร้องขอเราแต่เราสงสารและเราอยากจะทำให้ นะมีคนบอกเราบ้างเราไปเห็นเองบ้าง นะก็สงสารอยากทำให้เขาก็ไม่ได้ร้องขออะไรเราด้วยซ้ำไปในตอนนั้น แต่เราตั้งใจจะทำให้เขาเองเพราะความสงสารแล้วก็มอบให้เขาไปแล้ว ในเมื่อเราให้สิ่งใดใครไปแล้วเนี่ย เราจะไปทุกข์เพราะสิ่งนั้นอาตมาว่ามันก็ไม่ใช่เนาะ นะ เราจะไปทุกข์เพราะสิ่งนั้นมันก็ไม่สมเหตุสมผลท่านผู้ฟังทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยถ้าโยมสังเกตที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเราให้ใครหรือช่วยเหลืออะไรใครไปแล้วเนี่ย รู้จักการจบ คือหมายความว่าช่วยเวลานั้นให้เวลานั้นก็จบเวลานั้นไม่นำสืบ ไม่ได้คิดว่าเราทำบุญทำคุณกับใคร ไม่ได้คิดว่าเราทำเพื่อเขาเขาเป็นหนี้บุญคุณเราต้องทดแทนต้องอะไรต่างๆเราไม่ได้สร้างเงื่อนไข ของการให้ ท่านผู้ฟัง เมื่อเราไม่ตั้งเงื่อนไขหรือไม่สร้างเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้ เราก็ไม่ต้องทุกข์ใจ เราสัมผัสแค่ความสุขณเวลานั้น ที่เราได้ให้อย่างเต็มกำลัง เราทำในสิ่งที่ดีที่สุดและมันก็จบลงวันนั้น เราพอใจแล้ว ดังนั้นอาตมาถึงบอกว่าให้ก็คือให้ อาตมาไม่นำสืบว่าให้แล้วอะไรยังไง สุดท้ายเขาจะแปลเปลี่ยนไปเป็นยังไงอาตมาก็ไม่ได้สนใจ เพราะมันคนละห้วงเวลากัน นะแต่ว่าพูดถึงครอบครัวเนี้ยสุดท้ายก็ สามีก็ตาย ภรรยาก็หนีหายไปก่อนตอนแรกภรรยาก็ทิ้ง นะไม่ได้อยู่ด้วยกันภรรยาทิ้ง เหลือแต่ผู้ชาย ตอนหลังผู้ชายก็ตายไปละ นะบ้านนั้นก็จะเป็นบ้านร้างแล้วมั้งหรือรื้อไปหมดไม่รู้เห็นญาติบางคนบอกว่า จะรื้อไปถวายวัดนะ ก็สุดแท้แต่ในส่วนตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรา เพราะฉะนั้นอย่างที่อาตมาเคยกล่าวให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังเนี่ยว่า เราเองเนี่ยต้องรู้จักการที่จะรักษาใจของตนเองให้ดี คือหน้าที่หลัก ของเรามีแค่นั้นแหละ รักษาใจของเราให้ดีเพราะไม่มีใครมาทำสิ่งนั้นแทนเราได้ ไม่มีใครทำสิ่งนั้นแทนเราได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใจเราเราก็ต้องรักษาเอง ใจเราเราก็ต้องดูแลเอง นะ ใครจะมารักษาใจของเราได้เท่าตัวเรามันไม่มี ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะพบเจอกับอะไรก็ตามสิ่งที่สร้างให้ผลเป็นสุขก็ดีหรือแม้ให้ผลเป็นทุกข์ก็ดี แต่สุดท้ายมันก็คือทุกข์เนี่ยแหละ นะไม่ว่าจะกระทบกับอะไรจะเรียนรู้จากอะไร นะอะไรจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเราก็อาศัยการเรียนรู้แค่นั้นนะ แล้วก็ปล่อยผ่าน คือไม่จำเป็นต้องเสียดาย ไม่จำเป็นต้องเสียใจกับกุศลจิตที่ตนเองเคยสร้าง นะอย่างวัดพระบาทน้ำพุที่เป็นข่าวนะปัจจุบันก็เหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกเสียใจว่าโอ้โหเราอุตส่าห์ อย่างนั้นอุตส่าห์อย่างนี้โยม เราอุตส่าห์อย่างนั้นเราอุตส่าห์อย่างนี้ไม่น่าเป็นอย่างนั้นไม่น่าเป็นอย่างนี้ เราต่างวิพากษ์วิจารณ์ ไปต่างๆนานาแต่ถามว่า ในขณะที่เราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ใครทุกข์โยมว่า ใครทุกข์ อาตมาเชื่อว่าในขณะที่โยมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย คนที่ทุกข์ก็คือตัวโยมเอง ไม่ว่าปลายทางจะดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่ต้นทางเนี่ยก็คือโยมที่คิดที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ย เราเนี่ยเป็นทุกข์ก่อนแล้วโยม เห็นไหม นี่คือบททดสอบง่ายๆการที่เราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจริงหรือเท็จก็ตามณปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยรับเอาอิทธิพลแห่งความทุกข์เข้ามาผสมอยู่ในจิตของตนแล้วญาติโยมทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าเรามองสิ่งนี้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคล เป็นธรรมดาของคน ถามว่าเข้ามาบวชเป็นสงฆ์ก็คือคนเหมือนกันโยม แต่คนคนนั้นจะพัฒนาตนเองได้ดีสักเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของแต่ละคน ซึ่งมันก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของคน เป็นเรื่องเฉพาะ ดีก็เป็นเรื่องเฉพาะตนแม้ที่สุดว่าจะเลว ก็เป็นเรื่องเฉพาะตน นะเพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างขัดเกลาจิตใจของตนเองยกระดับจิตของตนเองให้มันสูงขึ้น แล้วทีนี้คำกล่าวถัดมาจึงกล่าวว่าแล้วเหตุไฉนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจึงไปรับเอาอิทธิพลแห่งความดีหรือความเลวของใครก็ตาม เอามาปรุงแต่งจิตตนเองให้มันต้องเป็นทุกข์ ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์เลย ว่าไหม มันไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยที่เราจะนำความรู้สึกของเราไปแบกรับ การกระทำของบุคคลอื่นแล้วเราจะต้องทุกข์ใจเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำเช่นนั้นโยมไม่มี เราจะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรารักษาคุณภาพจิตของเราเราเรียนรู้จากคุณภาพจิตของเรา ก็เท่านั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ดังนั้นก็หวังว่า ญาติโยมทั้งหลายจะฉลาดที่จะรักษาใจของตนเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเอง นะ ในแบบที่เป็นอยู่นี่แหละโยม ไอ้คำว่าหน้าที่ ในแบบที่เป็นอยู่ก็อยู่ที่ตัวท่านทั้งหลายจะพิจารณา ถ้าเราจะมองว่าเรามีหน้าที่เป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา ก็ทำหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาไปเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัท ก็ทำหน้าที่ไปเป็นหน้าที่ของชาวพุทธก็ทำไป พึงพอใจทำในสิ่งใด ก็จงกระทำในสิ่งนั้น นะตามฐานะของตนที่พอจะทำได้ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น เนาะอันนี้ก็ ถือโอกาสฝากไว้ ดังนั้นเนี่ยจึงกล่าวเป็นคติธรรมในส่วนหนึ่งที่บอกว่ามีภพมีภาคมีจากมีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่ ต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคน โยม นะสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติ นะฝึกให้ชินวันหนึ่งสิ่งนี้ก็จะวนมาหาเรา เนี่ยแม้แต่ใครที่อาจจะบอกว่ามีศรัทธา มีภพมีพรากมีจากมีลาเนี่ยก็สุดท้ายก็แยกย้ายกัน นะก็ไปตามวิบากของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน นะอีก100 ปี ก็จะไม่มีใครที่นั่งฟังอาตมาอยู่ตอนนี้อยู่บนโลกนี้หรอกโยม นะ100 ปีนับแต่นี้ จะไม่มีโยมที่นั่งฟังอาตมาอยู่ยามเช้าเนี่ยผ่านวิทยุของสวท.สุโขทัยเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้แล้วโยมอาตมาก็ไม่อยู่ นับแต่นี้ไปอีก100 ปี พวกเราทุกคนก็จะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ใช่ไหม ถามว่านับแต่นี้ไปอีก100 ปีพวกเราบนโลกนี้ก็จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เนี่ยคนที่นั่งฟังแล้วได้ยินเสียงประโยคที่อาตมาพูดประโยคเหล่านี้เนี่ย โยมเองก็จะไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วอีก100 ปีนับแต่นี้ไป เราจะสูญหายกันไปหมดโยม แล้วจะป่วยกล่าวไปใหญ่ล่ะที่เราจะต้องไปแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง ไปรับเอาอิทธิพลจากความทุกข์รอบด้านมาปรุงแต่งจิตตนเองให้ต้องกระวนกระวาย ให้ต้องสับสนวุ่นวายให้ต้องทุกข์ใจทรมานใจจะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่ทำให้เกิดความทุกข์ในใจของตัวเรา มันจะมีประโยชน์อันใดล่ะโยม ไม่มี ถูกไหม เพราะอย่างที่อาตมาบอกว่านับนี้ไปอีก100 ปีเนี่ยเราก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว เราต่างแยกย้ายกันไปตามเส้นทางแห่งการกระทำของตนเอง นะจะไปดีไปชั่วไปสูงไปต่ำก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละคน ดังนั้นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขณปัจจุบันที่เป็นสุขอย่างแท้จริงโยม เราก็จงรักษากระทำความสุขเหล่านั้นให้มันปรากฏขึ้น เพราะสุดท้ายเราก็จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้อย่างที่อาตมาบอก อะไรที่เป็นความสุขเป็นประโยชน์ตนประโยชน์บุคคลอื่นเราก็ขวนขวายในสิ่งนั้น ทำแล้วจบทำแล้วจบตัดตอนไปเงี้ยทำแล้วมันจบไปทำแล้วมันสิ้นไป อย่าไปแบกไปรั้ง ว่าทำแล้วจะต้องตั้งเงื่อนไขอย่างไร นะบางทีทำดีกับใครก็อย่าไปคิดว่าเขาจะต้องดีตอบใช่ไหม หรือว่าไปทำดีกับใคร อย่าไปคิดว่าคุณภาพชีวิตของเขาจะต้องดีตลอดชีวิต นะ โยมอย่าไปคิด คนเรามันผิดพลาดได้มันพลั้งเผลอได้แม้เราเองยังผิดพลาดเลย เรากินข้าวของเราอยู่ดีๆเรายังเผลอกัดลิ้นตัวเองเลย ใช่ไหมถามว่าเจ็บไหมกัดลิ้นตัวเองเจ็บนะดีไม่ดีพอกัดลิ้นตัวเองตบปากตัวเองอีกด้วยความโมโห เจ็บคูณสองเลยทีนี้ เนี่ยแม้กระทั่งตัวเราเองยังไม่ได้ดั่งใจเราเลยโยม แล้วจะไปลิขิตขีดเขียนให้สิ่งภายนอกเป็นดั่งที่ใจเราปรารถนาหรือเป็นดั่งที่ใจเราต้องการ เห็นทีแล้วคงทำไม่ได้ญาติโยมทั้งหลายดังนั้นก็ฝาก เป็นคติธรรมให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังในเช้านี้แล้วกันวันนี้เวลาหมดแล้ว นะเดี๋ยวกลางคืนน่าจะต้องมีรายการเสวนาภาษาธรรมกลับมาใหม่ใช่ไหม นะคุยกันยามค่ำคืนนะเอาละท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร